สำหรับ business ปีนี้นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วสถานการณ์อย่างโควิดเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็น accelerator ตัวหนึ่งนะครับ จากจริงๆแล้วในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมามีการพูดเรื่องของ disruption นะครับก็เราจะเห็นว่าจากจุดเริ่มต้นของการ realize ว่า organization ต้องเปลี่ยนเนี่ยจนถึง actual นะฮะ action ที่เกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็จะมีความช้าเร็วต่างกันแล้วแต่องค์กร ทีนี้พอช่วงโควิดเนี่ยก็ถือเป็นตัวเร่งตัวหนึ่งเลยนะครับในระหว่างนี้เราก็จะเห็นชัดเจนว่าจะมีธุรกิจซึ่ง โควิดเป็นโอกาสทำเขาได้มีการเติบโตเร็วขึ้นนะครับอย่างธุรกิจ รีเทลซึ่งเป็นออนไลน์ธุรกิจที่มี omni-channel strategy ที่แข็งแรง หรือมีออนไลน์ strategy ที่ชัดเจนเนี่ยมีความสามารถการสร้าง customer experience ได้ดีนะครับก็สามารถเราจะเห็นการเติบโตที่ต่อเนื่องนะครับในช่วงโควิด 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทั้งช่วงตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าธุรกิจเหล่านี้มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับในหลาย ๆ industry นะครับซึ่งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังมี industry ซึ่ง ยังมีความไม่พร้อมนะครับที่จะรองรับ การเปลี่ยนแปลงนะครับของสภาพตลาดโดยรวม แล้วก็การลดลงของ demand แล้วก็ความสามารถในการ ขาดความสามารถของลูกค้า ซึ่งสามารถจะเข้าไปสู่สินค้าและบริการในแบบเดิมนะครับหลังจากโควิดเนี่ยซึ่ง แผนของทาง strategy ของ AWS เนี่ยก็คือเรามีการ engage กับลูกค้านะครับใน 2 track conversation track แรกก็คือเรื่องของ innovation นะครับ track ที่ 2 ก็คือเรื่องของ migration track แรกเนี่ยจะโฟกัสในเรื่องของการจะสร้างทำยังไงให้ธุรกิจของลูกค้าเนี่ยสามารถยิงที่จะสร้าง customer experience นะครับสามารถทำให้เกิดการเข้าถึงสินค้าบริการนะครับในรูปแบบใหม่ๆนะครับได้นะครับเพื่อจะชดเชยกับรายได้ที่เสียไป หรือเพื่อ จะสามารถสร้าง customer experience ซึ่งเกิด การแข่งขันได้นะครับในสภาพตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับใน track ที่2นี่ก็คือจะทำไงให้ operation นะครับของลูกค้าของเราเนี่ย lean ลงนะครับมีค่าใช้จ่ายในการ ดำเนินการที่ต่ำลงในขณะเดียวกันมีความคล่องตัวนะครับในการทำงานแล้วก็สามารถที่จะ re-imagine แล้วก็เปลี่ยนนะครับโมเดลในการทำงานนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็มีการนำเทคโนโลยีนะครับหลาย ๆ ชิ้นของ AWS เนี่ยเข้ามาช่วย เสริมความสามารถในการสร้าง customer experience แบบนี้นะฮะกับลูกค้า ใน track ที่เป็น innovation แน่นอน เทคโนโลยีในช่วงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ AI Machine Learning นะครับและ Analytics ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับ ตัวหนึ่งหนึ่งใน service ที่เราจะเห็นแล้วก็มีการใช้บ่อยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีที่เรียกว่า personalized นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีซึ่งสามารถที่จะช่วย ทำให้ ลูกค้าของ AWS เองเนี่ยมีความเข้าใจถึงความต้องการของลูกค้านะครับ end customers เนี่ยนะฮะได้ดีขึ้น เพื่อจะสามารถจะ work backward เหมือนกับที่ AWS ทำเนี่ย นำมาสู่การ คาดเดานะครับได้ว่าลูกค้าต้องการสินค้าบริการประเภทไหนอะไร สามารถที่จะ embed นะครับ insight เหล่านี้เข้าไปใน operation ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ push ข้อมูลที่ ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น เข้าไปถึงลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการเอาข้อมูลเหล่านี้มาเป็นตัวกำหนด strategy นะครับ ไม่ว่าจะเป็น strategy ในเรื่องของ customer segment ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ product mix นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับ เหล่านี้นะให้ตรงกับความต้องการให้ตรงใจของลูกค้าตัวเองมากขึ้นนะครับเดียวกัน ในส่วน track ที่เป็น migration เนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอาเทคโนโลยีที่เป็นงานเราเรียกว่าหลังบ้านเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ ERP ใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบซึ่งเคยที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เป็น CapEx สูงๆนะครับ ทำยังไงให้ operation ของลูกค้าเนี่ยเบาลงนะครับ CapEx มีความผูกกับ CapEx น้อยลงนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายมีการแปรผันได้ดีขึ้น ในกรณีซึ่ง ธุรกิจจะต้องมีการ slow down ทำให้ cost ต่ำลงนะฮะเดียวกัน เมื่อไหร่มีธุรกิจมีการปรับตัวได้นะครับธุรกิจมีการเจริญเติบโตต่อเนื่องเนี่ย cost structure ก็จะ ขยับขึ้นตามนะครับสามารถทำให้ลูกค้าสามารถที่จะ reorganize หรือ re-strategize นะครับ ธุรกิจของตัวเองได้ดีขึ้น